MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ สิบ แผนแรประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาแล้วนะครับ ก็หลังอัปเดตมาใหม่นี้ก็จะมี สิบ แผนและอะไรบ้างก็รอรับชมรับฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สองร้อย ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคน มา ไม่ต้องลีลาอะไรเลยนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันที่แผนแรกกันเลย แผนแรกรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง กดตามผมได้เลยนะ Base Team Setting Base Team กดไปที่ยุโรปหนึ่งแล้วก็ทีมที่สิบเอ็ด ไม่ใช่ทีมที่สิบเอ็ดลีกที่สิบเอ็ด ลีกนี้เลยใต้อิตาลี แล้วก็ทีมที่สิบสองนับไปเลยหก แปด สิบ สิบสองทีมนี้เลย ตกลงมาแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย สี่ สาม หนึ่ง สอง เป็น AMF สอง ตัวแบบนี้เลยนะ แบบเน้นเจาะกลางเลยนะทุกคนนะแผนนี้นะ แล้วก็มีกลางสามตัว มีเซนเตอร์สอง แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาปกติเลยนะ เป็นหลังสี่นะ ก็จะประมาณนี้นะแผนแรกนะ ก็ออเดอร์ออเดอร์ไปก่อนนะทุกคนนะ แผนโหดๆมันก็แบบจะไล่ระดับขึ้นไป ก็มาดูแผนที่สองกันต่อเลย แผนที่สองรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สิบห้า เจ็ด กดไปที่ยุโรปเหมือนเดิมเลื่อนลงมา อยู่ที่อันที่สามนับจากอันสุดท้ายขึ้นไปนะทุกคนนะ แล้วก็ทีมที่เจ็ด ทีมนี้เลย เอฟ สี่ อะไรไม่รู้ ตกลงมาแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ เราก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แต่ว่าแบบตรงนี้มันจะแบบแทบจะขนานกันแล้วนะทุกคนนะ แบบมันจะอยู่ใกล้กันมากนะตรงนี้นะ ถ้าใครหาแผนนี้อยู่ก็ไปจัดกันได้นะทุกคนนะ แบบมีหน้าตัวเดียวแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แผนที่สองก็ไปดูแผนที่สามต่อกันเลย แผนที่สามก็จะเป็นรหัสแผนหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ห้านะ กดไปที่ยุโรปสุดท้ายก็คือ National แล้วก็ทีมที่ห้า สกอตแลนด์ Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ จะได้แผนนี้ออกมาเลย ก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง นะทุกคนนะ เป็นแบบปีกต่ำนะ แต่ว่ามีกลางเป็น ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัว แล้วก็หลัง ห้า ตัวนะ ก็จะประมาณนี้รับแน่นๆเลยนะแผนนี้ ก็ไปดูกันต่อแผนที่สี่กันเลย แผนที่สี่ รหัสแผนก็จะเป็น สี่ ห้า สอง สี่ ห้า National แล้วก็ สอง เป็น China Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา สี่ สี่ สอง ที่ใครตามหาอยู่ก็สามารถเอาไปจัดกันได้นะนะทุกคนนะ ก็แผน สี่ สอง สี่ แบบปีกสูงก็ยังไม่มาสักทีนะ ผมก็พยายามหาให้ทุกอาทิตย์แล้วมันก็ยังไม่มานะทุกคนนะ ก็หาได้เท่าที่หาได้นะทุกคนนะ แผนนะ ก็ประมาณนี้นะแผนนี้ สี่ สี่ สอง ก็ไปดูแผนที่ห้ากันต่อ แผนที่ห้า รหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สุดท้ายแล้วก็ เจ็ด หนึ่ง สุดท้าย National แล้วก็ทีมที่ เจ็ด นี่เลย ตกลงไป แบ็กกลับมา Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา ห้า สาม สอง เป็นกลาง สาม ตัวแบบยืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็มีเซนเตอร์ สาม ตัว แล้วก็มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นหน้าคู่ด้วย ก็จะประมาณนี้นะแผนนี้นะ ก็ใครชอบรับแน่นๆก็สามารถเอาแผนนี้ไปเล่นได้นะ มาดูต่อกันที่แผนที่หก แผนที่หก รหัสแผนก็จะเป็น สาม สี่ สอง สาม สี่ National แล้วก็ทีมที่สอง ยู เอส เอ แบ็กกลับมา Change Formation แล้วก็ Default คนก็จะได้แผนนี้ออกมา สี่ สาม สาม แต่ว่าแบบตรงกลางนี้จะยืนเรียงหน้ากระดานเท่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบแบบกลางยืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้ก็สามารถเอาไปจัดกันได้ ปีกก็เป็นปีกสูงด้วยนะทุกคน แล้วก็มี ซี เอฟ ตัวหนึ่งหลังสอง แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาอีกสองนะ ประมาณนี้นะแผนนี้แผนที่หก ก็ไปดูแผนที่เจ็ดต่อกัน แผนที่เจ็ดรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สุดท้ายแล้วก็ สิบเอ็ด หนึ่ง National สุดท้ายแล้วก็ สิบเอ็ด นับไปเลย สิบ สิบเอ็ด อังกฤษ แบ็กกลับ Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผน ห้า สอง สาม มันจะคล้ายๆกับแผนที่ต้นๆคลิปนะทุกคนนะ แต่ว่ามันจะมีปีกสูงนะ แผนนี้นะ มันจะเป็นปีกสูงนะ แต่แผนที่แล้วมันจะเป็นปีกต่ำนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แผนที่เจ็ดนะ ก็ไปดูแผนที่แปดกันเลยทุกคน
รหัสแผนก็จะเป็น ห้า หนึ่ง แปด ห้า National หนึ่ง แล้วก็ทีมที่ แปด หก เจ็ด แปด back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ แล้วก็จะได้แผนนี้ออกมานะทุกคน สี่ สาม สาม ก็แบบเอามาทดแทน สี่ หนึ่ง สอง สาม ได้นะ แต่ตรงนี้จะปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนนะ ได้แค่ ดี เอ็ม เอฟ นะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันมากนะวิธีการเล่นนะแผนนี้มันจะคล้ายๆกับ สี่ หนึ่ง สอง สาม มากๆ ถ้าใครไม่มี สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็เอาแผนนี้ไปเล่นได้ ก็คือแผนประจำสัปดาห์นี้นะ ก็ไปดูแผนที่ เก้า ต่อกันเลยทุกคน แผนที่ เก้า รหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สุดท้าย สิบแปด หนึ่ง ยุโรป National แล้วก็ทีมที่ สิบแปด ให้เราเลื่อนลงมา สิบ สิบห้า สิบแปด ฮังการี back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา ห้า สอง สอง หนึ่ง แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับแบบแผนก่อนนะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็น เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ นะทุกคนนะ แบบสองตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ถ้าใครชอบแบบปีกที่เป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็จะเอาไปเล่นได้นะ เอาไปเป็นพวก hole player ลงไปก็จะลุกดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็จะเติมแบบโหดเหมือนปีกเลยแหละ ถ้าใครชอบเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวก็สามารถจัดแผนนี้ได้ แล้วก็มันจะปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ ปรับเป็นปีกไม่ได้นะ แผนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะ แผนที่ เก้า นะ แล้วก็ให้เราไปดูแผนสุดท้ายก็คือแผนที่ สิบ รหัสแผนก็จะเป็น ห้า หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนะ มาไปที่แอฟริกา หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายเลย เลื่อนไปสุดท้าย ก็กดตกลงไป back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา สี่ สอง สาม หนึ่ง โอ้โห ก็จะแบบหลายคนอาจจะแบบผ่านๆตาไปแล้วนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะหาแผนนี้อยู่นะ ตรงที่ว่า เอ เอ็ม เอฟ ติดกับเซนเตอร์ แล้วก็ปีกมันจะห่างกับ เอ เอ็ม เอฟ ปกตินะ ปกติมันจะเข้ามาอีกนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเหยียบยืนห่างมาทุกคน แทบจะติดริมเส้นเลยนะ ถ้าเอาไปเล่นจริงๆนะแผนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ สิบแผนแรกประจำสัปดาห์นี้มันก็อาจจะมีแบบแผนคล้ายเดิมบ้าง เพราะว่ามันมีหลายช่องทำมากนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครหาแผนไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ